สวัสดีครับ Sticker Install and Paint นะฮะ วันนี้จะเป็น mini4wd Panda Racer GT นะฮะ ตัวนี้เป็นรหัส 9 นะ Limited โอเค มันจะเป็น body ใสๆอย่างเงี้ย ฉะนั้นมันจะไม่มีทำสี มันก็จะมีแปะไปเลยนะฮะ ประมาณนี้ แบบนี้ อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วเดี๋ยวมาแปะสติกเกอร์กัน โอเค เริ่มกันเลยนะ ตัวไหนติดตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้จะ ขออนุญาตเปิดคู่มือนะครับ เพื่อ ง่ายต่อการติดนะฮะ โอเค อันดับแรกฝานะ ฝาหน้าแปะตรงนี้ นี่นะ ติดจากด้านในก่อน ตัวนี้จะเป็น ด้านในนะครับ ให้ใช้สติกเกอร์เบอร์ 13 13 ก็คือลูกตรงนี้ แปะส่วนด้านในลูกตาตรงนี้นะ อันนี้อาจจะเอามือกดยากให้ลองเอาตัว ด้านแหลมด้านบางของแหนบจิ้มจิ้มจิ้มขอบด้านข้างเอา โอเค แล้วก็เบอร์ 13 อีกด้านหนึ่ง ตัวนี้ก็แปะเหมือนกันด้านใน แล้วก็จิ้ม ด้านข้าง แบบนี้ ตัวนี้ประกบยังไง ตัวนี้จะ ตรงนี้มันจะมีที่ยึดเห็นปะ ตรงนี้ก็ให้ดันเข้าไปนะ ดันให้สุด จนตัวแกนยื่นตรงเนี้ย เขียวๆยื่นๆเนี่ย ตรงนี้นะ เหมือนประกบโดนส่วนด้านหน้าตรงนี้พอดี จะเป็นอย่างนี้ สำหรับใครที่ติดสติกเกอร์ทีหลังนะไอ้ตรงด้านไฟสามารถ มาติด ตอนหลังก็ได้ถ้าใครลืมติดก่อนนะแต่อาจจะติดยากนิดนึงต้องใช้แหนบแต่มันก็ต้องใช้แหนบอยู่ดีเนาะ โอเคเริ่มจากเบอร์5นะครับ เบอร์5เบอร์5อยู่นี่ เบอร์5ติดยังไงเบอร์5ก็จะติด ตรงด้านนี้ นี่นะ ประกบเข้า มันจะได้มุมพอดีแล้วค่อยๆปาด จะเป็นแบบนี้ นะ โอเคแล้วก็ต่อด้วยเบอร์15นะครับ Panda GT 15 จะอยู่ด้านข้างตรงกระจก แบบนี้ นี่นะ แล้วก็เบอร์6เบอร์6เป็นส่วน เบอร์6เป็นส่วนกระจก ตรงนี้ นี่ ติดยังไงก็ ติด จุด ด้านข้างแบบนี้ ตัวกระจกปลายสีฟ้าจะอยู่ริมด้านบนตรงนี้พอดีแล้วค่อยๆปาดค่อยๆปาดนะฮะปาด ทำไมถึงต้องค่อยๆปาดไว้เผื่อแบบว่ามัน เกิดมันปาดเบี้ยวปาดอะไรมันจะได้ดึงออกง่ายเพราะว่าถ้าปาดจนสติกเกอร์สัมผัสกับ body ติดเป็นหนึบไปเลยเนี่ยมันจะดึงยากแล้ว โอเค แล้วก็ เบอร์14นะฮะ14จะติดด้านนี้ มันจะแปะรอยประกบนะครับ ตรงนี้มันก็จะไม่เห็นรอยแบบเขาเรียกว่าอะไรรอยเกตเนาะ โอเค ต่อมาเบอร์17 17อยู่ตรงนี้7แปะยังไง17ก็ จะแปะขวางแบบนี้นะครับ ตั้งแนวรอยราบให้ติดกับชิดขอบไว้แบบนี้แล้วก็ ค่อยๆปาด แบบนี้ ต่อมาเบอร์4เบอร์4มันอยู่ตรงไหนเบอร์4ก็จะอยู่ราบและหน้าแบบนี้ ชิดมุมแบบนี้ แล้วก็ประกบลงตรงนี้แล้วค่อยๆถูไปค่อยๆถูไป ประมาณนี้นะฮะ อันนี้เหมือนผมติดเบี้ยวไปหน่อยตรงนี้สีดำไม่ได้ประกบเดี๋ยวต้องดึงแก้สักแป๊บนึงนะแต่ไม่รู้จะแก้ได้เปล่าเพราะเมื่อกี้ปาดไปแล้ว เดี๋ยวขอไปแก้แป๊บ โอเคครับแปะรับเรียบร้อยนะฮะไม่ติดปัญหาอะไรละ ต่อมาทีมแพนด้าเบอร์8นะ ทีมแพนด้าเบอร์8จะติดด้านกระจกด้านหลังตรงนี้นะครับ โอเค ต่อมานะฮะ เบอร์1เบอร์1แปะด้านหลังตรงนี้ นี่เลย โอเค ต่อมา เบอร์7เบอร์7ก็จะแปะ ตรงนี้ ปาดไป ตรงกระจกด้านหน้าไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้มันใสเพื่อจะได้เห็นตัวแพนด้าขับนะ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าตัวด้านขอบด้านข้างของสติกเกอร์มันจะกินขอบมากไปนะ นี่นะฮะ แล้วก็ คำว่า ทามิยา ตัวนี้ จะอยู่ระหว่างตรงกลาง โดยอิงจากตำแหน่งของตัว ด้านหน้าตรงนี้นะครับ พยายามให้กลางที่สุดเท่าที่จะกลางได้นะฮะ อย่าเพิ่งไปกดหน้าอะไรอย่างนี้นะ โอเค เราอิงจากตำแหน่งสองด้านตรงเนี้ยในตัวเส้นขอบที่มันเยอะอะมันจะ ชี้เป้ามาด้านนี้พอดี นี่คือวิธีทำให้กลางที่สุดเท่าที่จะกลางได้ แต่อาจจะเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาก็ต้องทำใจนิดนึงนะฮะ อันนี้แอบเบี้ยวนะ ขอเลื่อนอีกแป๊บหนึ่งแล้วกัน อย่าไปดึงเข้าดึงออกบ่อยนะ เพราะว่า อาจจะมีผลทำให้สติกเกอร์มัน คล้ายๆว่าความเหนียวมันน้อยลงอะไรเงี้ย ผมว่าได้ละ นะ อาจเบี้ยวนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน เพราะว่ากะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ อันนี้ก็ ติด โดยอิงจากตัว ลายริมซ้ายเนี่ยต้องชิดกับขอบ แบบนี้ เสร็จแล้ว ตัวนี้มันจะพอดีขอบด้านริมซ้ายริมขวาพอดีเลยนะฮะ โอเค ตัวไหนอีก เบอร์12 12ติดตรงไหน 12มันจะติดด้านในกระจก ส่วนของริม ล่างสุด นะครับ ค่อยๆติด วนไปมันจะได้รอบพอดีนะฮะ แบบนี้นะ โอเค ต่อมา เบอร์10 เบอร์10จะเป็นส่วน สามารถอิงจากตัว body ได้ เพราะว่าส่วนด้านในมันจะกว้างกว่าส่วนด้านนอก เราจะได้เล็งถูก ติดออกมาจะได้ทรงประมาณนี้ นะ อันนี้ก็เหมือนกัน สังเกตว่า ด้านในจะกว้างกว่าด้านนอก นะฮะ เราก็เล็งได้เลยสติกเกอร์ เพราะว่าสติกเกอร์มันก็มีส่วนด้านในกว้างกว่าด้านนอกเหมือนกัน เป็นแบบนี้ โอเค สติกเกอร์ตรงนี้ ติดตรงไหนก็ได้ ไม่ได้ fix นะ ก็ ส่วนด้านหลังจะใช้เบอร์2ก่อน เบอร์2ติดตรงนี้นะ แล้วก็ เบอร์3เบอร์3ก็ติด ตรงข้ามกันนะครับ เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้ว ส่วนวิธีการใส่ตัวแพนด้า นะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูในคลิปประกอบเนาะ ใครอยากดูคลิปประกอบนะฮะ ดูจะแปะลิงก์ไว้ที่ท้ายคลิปไว้ให้นะครับสำหรับดูนะ Panda Racer GT อาจจะหายากแล้ว แต่ถ้า Panda ทั่วไปโครง Super 2 หรือว่าโครง Super 2 2 สามารถหาได้ที่ ร้านไวรัส mini 4 wheel หรือว่าลิงก์แนะนำผลิตภัณฑ์ซ้ายล่างก็ได้นะฮะ ส่วนลิงก์ร้านไวรัส mini 4 wheel จะเป็นลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปตรงช่องคำอธิบายนะฮะ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้ชอบถูกใจกดติดตามนะครับ สนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่กันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ